สวัสดีครับน้องๆสบายดีกันไหมครับวันนี้นะครับพ่อโดมนะครับจะมาสอนพับเครื่องบินกระดาษนะครับแชมป์โลกเช่นเคยแชมป์โลกในวันนี้นะครับจะเป็นแชมป์โลกประเภทบินได้นานนะครับนานแบบนาฬิกาหมดถ่านกันเลยทีเดียวนะครับ เครื่องบินลำนี้นะครับออกแบบโดยคุณทาคุโอะโทดะอันนาประเทศญี่ปุ่นครับโดยปัจจุบันนะครับยังใช้ในการแข่งขันอยู่เลยนะครับโอ้โหมันบินได้นานจริงๆอ่ะเรามาดูครับคนนี้ครับคุณทาคุโอะโทดะครับตั้งท่านะครับดูเตรียมปลาย่อลงปลาพับโอ้โห สูงแค่ไหนครับโอ้โหเกือบชนหลังคาสเตเดียมนะครับ โอ้โหยังไม่ลงครับสุดยอดโอ้โหเอากับเขาครับ สังเกตให้ดีนะครับโอ้โหลำนี้นะครับบินวนครับ เดี๋ยวพ่อดมจะมาสอนนะครับว่าต้องปรับแต่งยังไงนะครับให้บินวนเฮ้ย19 วินาทีครับผ่านพี่หมองของเราไปแล้วครับยังไม่ลงครับ โอ้โห สุดยอดครับ โอ้ยังไม่ลงอ่ะ โอ้โห26เอ้ยไม่ใช่ 29.2 วินาทีโอ้โหบ้าไปแล้วเดี๋ยวพ่อดมครับจะมาสอนวิธีการพับเครื่องบินลำนี้พร้อมนะครับวิธีการปานะครับว่าพี่เขาปายังไงนะครับถึงทำสถิติได้ขนาด 29.2 วินาที สำหรับเครื่องบินลำนี้นะครับก็ไม่ง่ายไม่ยากนะครับเพราะว่าเทคนิคของพ่อดมที่จะสอนวันนี้มีเยอะนะครับ แน่นอนครับลำนี้หลายๆคนอาจจะบอกโอ้ยผมเคยพับแล้วนะครับแต่พ่อดมก็จะบอกว่าเทคนิคในการพับจริงๆแล้วเนี่ยรูปทรงเหมือนกันนะครับแต่เทคนิคไม่เหมือนกันนะครับให้ผลลัพธ์นะครับไม่เหมือนกันนะครับ อ่ะเสียเวลามาเยอะนะครับเราเอามุมนี้ก่อนนะครับเราจะพับเครื่องบินนะครับ ใน เราเอากระดาษ A4 เนี่ยมาพับ เขาเรียกว่าพับเส้นตรงในแนวนอนนะครับวิธีเดิมนะครับปรับมุมเท่ากันนะครับกดนิดหน่อย แล้วก็มาทำมุมด้านนี้นะครับ โอเค นิดหน่อยนะครับแล้วเสร็จแล้วเราก็เอามือทาบลงไป แล้วเราก็เปิดกระดาษเราออกมานะครับในแนวตั้ง นะครับ เสร็จแล้วเราก็พับนะครับ สองมุมเข้ามานะครับปุ๊บ จะพับทีละด้านก็ได้ไม่ผิดกติกานะครับแต่พ่อดมนะครับชอบความเร็วนะครับเราก็ดึงลงมาเลย เรียบร้อย เร็วกว่าไหม ทีนี้นะครับเราจะพับจากตรงนี้นะครับมุมของเขาเนี่ยลงมา1เซนครับ1เซนติเมตรนะครับ ก็ประมาณนี้ นะครับแต่ว่า เราจะไม่ได้พับลงมาก่อนเราจะทำการ mark line ก่อนนะครับ การ mark line นะครับ เราแค่ กดลงมางี้นะครับเอานิ้วเนี่ยแหย่เข้าไปให้จนถึงไม้ไอติมนะครับแล้วก็เลื่อนซ้ายขวาซ้ายขวานิดหน่อยครับ เนี่ยแค่นี้เองไม่ได้เยอะมากมาย ออกมามันก็จะเป็นรอยพอดีนะครับไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะได้รอยแล้วก็พับตามนี้เลยแต่นะครับอย่าเพิ่งกดนะ มาเช็คที่หัวนี้ก่อนครับ คุณตาย พอดมพับเส้นนี้ไม่ค่อยเขาเรียกว่าปริ้นออกมาเส้นไม่ค่อยตรงนะครับอย่าไปดูเส้นนี้นะให้เราดูที่หัวแหลมๆเรานะครับกับเส้นลำตัวนะครับ อันนี้ตรงเป๊ะนะครับ พอเซ็ตปุ๊บได้ที่นะครับจัดการซะนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเอานะครับสองด้านนี้ พับลงมาเหมือนกันนะครับเราก็ ทำตรงนี้ให้คมๆก่อนนะครับแล้วมุมบริเวณช่วงกลางระหว่างตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับ กดให้แน่นๆก่อนเพราะเดี๋ยวเราจะเอานิ้วโป้งวางนี้นะครับ แล้วก็พับโค้งเข้ามา นี่อาจจะถามว่าเอ๊ะทำไมพ่อดมไม่พับ ทีละข้างอย่างนี้ครับเวลาพับทีละข้างอ่ะดูนะดูจากหัวมันนะพับไปปุ๊บเห็นไหมครับ เห็นไหมว่ามันเลื่อนออกเนี่ยนิดนึงนะครับฉะนั้นถ้าเราทำพร้อมกันมันจะไม่เลื่อนครับ โอเคนะ แล้วเราก็มาจัดนะครับให้เส้นแนวนี้นะครับและหัวและเส้นลำตัวเนี่ยเป็นเส้นเดียวกันนะครับ ทันกันหรือเปล่าเนี่ย เอาละ อ๋อใกล้จะ 5,000 Subscribe แล้วนะครับ ขอบคุณนะครับน้องๆทุกคนนะครับที่ช่วยกันสนับสนุนช่อง KID can CRAFT ของเรานั่นเองนะครับ แล้วก็เนื่องในโอกาส 5,000 นี้นะครับพ่อดมกำลังคิดว่า อาจจะทำอะไรเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์นะครับอย่างเช่นอาจจะเป็นพวกชุดโมนะครับแจกกันเลยดีไหมหรือจะเป็นแบบ ไอ้นี่ครับไอ้ลำเนี้ย นะครับว่าเออเอามาแจกดีไหมเนาะเอาไว้เดี๋ยวติดตามกันให้ดีนะครับเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์แน่นอนอ่ะเสียเวลาไปเยอะนะครับ เดี๋ยวขีดให้ดูก่อนนะครับ จะได้ไม่หลงทางกันนะครับเราก็พับเหมือนเดิมนะครับเวลาพับอย่างนี้นะครับอย่าไปทับเส้นนะ ให้เหลือนะครับ ให้ขอบนี้นะครับกับเส้นนี้เหลือประมาณ 1-2 มิลนะครับ แล้วก็ให้มันขนานกันนะครับ ได้แล้วนะครับแล้วทำอีกด้านหนึ่ง ถ้าเร็วไปก็พอสเอานะครับ นะครับพับเข้ามาได้ทรงนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเราจะเอาด้านหัวนะครับไม่ใช่ด้านนี้ครับหัวที่มันทบกลับมา ดึงลงมานะครับเอาหัวนี้แหลมๆนี้นะครับให้ตรงกับเส้นนี้นะครับเห็นไหม ดึงลงมาให้สุดเลยนะครับสุดเท่าไหนก็เท่านั้นนะครับ ถ้าคนที่พับได้ เขาเรียกว่าได้สมมาตรนะครับสมมาตรก็คือเท่ากันทุกส่วนนะครับมันก็จะ ทำให้มุมแหลมมาชนกันพอดีเป๊ะๆเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วเราก็เอา หัวเครื่องบินของเราจริงๆเนี่ยนะครับพับกลับขึ้นไปโดยให้หัวแหลมๆสองหัวนี่นะครับชนกัน ตรงนี้จะยากนิดหนึ่งเพราะอะไรมันแข็งนะครับเล็งดีๆนะครับถ้าไม่ตรงนี่ชีวิตเปลี่ยนได้นะครับ โอเค ถ้ามันแข็งๆเราก็กดออกแรงนิดนึงนะครับ เรียบร้อย นะครับ เราก็จะได้ เส้นนี้มานะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาด้านนี้ก่อน แล้วเราจะพับครึ่งอย่างนี้นะครับกลับหัวปุ๊บเราก็พับครึ่งครับ เรียบร้อยนะครับเราก็มาจับตรงนี้นะครับ จำเส้นเมื่อกี้ที่เราพับได้ไหมครับให้เราเอานิ้วโป้งนิ้วชี้นะครับหนีบไว้ใต้เส้นนะครับอย่าไปทับเส้นนะใต้เส้นเสร็จนะครับแล้วเปิด ดันมานิดเดียวนะครับยังไม่ต้องพับครับทำหัวก่อนนะครับคือทำยังไงครับทำให้มันเป็นกระเป๋าโค้งๆก่อน วิธีนี้มีเคล็ดลับดียังไงครับเพราะว่ามันจะทำให้หัวแหลมๆเราเนี่ยชนกับตรงนี้ได้ง่ายขึ้นนะครับ ความถูกต้องจะดีกว่านะครับ เห็นไหม ถ้าได้เสร็จแล้วเราก็ เป็นทรงนี้นะครับแล้วเราก็พับลงนะครับ แล้วก็ดันออกข้างนะครับ ต่อมานะครับ ได้ทรงนี้แล้วนะครับ เห็นเส้นนี้ใช่ไหมครับเดี๋ยวเราจะพับที่ปีกนะครับแต่นะครับฟังดีๆ เราจะพับแค่นี้ครับพับแค่หัวเองนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดพับไปเนี่ยตรงนี้มันอาจจะเปิดออกมานะครับเอามือจับไว้หน่อยนะครับ กดไว้ก็ได้อย่างนี้นะครับแล้วเราก็พับ ทำโค้งๆไว้นะครับยังไม่ต้องเอาเส้นเป๊ะๆนะครับแต่หัวตรงนี้นะครับต้องเป๊ะนะครับแล้วเรากดเฉพาะตรงหัวนะครับ หัวตรงนี้อย่างเดียวนะครับอย่าไปกดที่อื่นนะ ตอนนี้เราจะได้รอยของมันมาแล้วนะครับเสร็จแล้วเราก็ทำการดันออกนะครับ เปิดหัวเข้าใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับเห็นไหมครับเราได้เส้นนี้แล้วนะครับพอได้เส้นนี้เสร็จกางออกนี้นะครับ หันข้างนี้นะครับ เส้นอยู่นี่นะเอาเส้นนี้ขึ้นมาพับอย่างนี้นะครับ วิธีนี้นะครับจะทำให้เราพับง่ายขึ้นเยอะนะครับอย่างที่เกริ่นไว้ตอนแรกว่าเทคนิคไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้จะให้ผลลัพธ์ที่ดีในขณะที่เราพับได้ง่ายขึ้นนะครับอ่ะโมเยอะแต่ดูนี่นะครับมุมนี้นะครับขนานกับปีกนะครับเป็นเส้นเดียวกันทั้งหมดอย่างนี้เลยนะครับเล็งดีๆนะครับตรงนี้สำคัญมาก ได้แล้วนะครับก็ทำการ กดครับ แล้วเราก็กางออกนะครับอ่ะพอดมให้ดูผลลัพธ์ก่อน เดี๋ยวจะหาว่าโมนะครับ เป็นไงครับเห็นเส้นนี้ไหม มองเห็นหรือเปล่าเส้นนี้กับตัวถังเห็นไหมครับคม สวยงามนะครับเท่ากันนะครับช่องห่างช่องว่างเนี่ยเท่ากัน ง่ายกว่าเยอะครับ แล้วเสร็จแล้วนะครับล่ะเรามาที่มุมด้านนี้เหมือนเดิมนะครับ เราก็มา ทำหัวเหมือนเดิมนะครับทำทุกอย่างกลับเข้ามา เอ้ยช้าๆหน่อยเดี๋ยวไม่ทันกัน บีบตรงนี้นะครับกดตรงนี้นะครับเอาหัวลงตรงนี้พับมาข้างหลังอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็พับปีกกลับไป สวยงามนะครับปีกเรา แล้วเสร็จแล้วนะครับเรากลับด้านนี่มาอย่างนี้นะครับมาด้านนี้นะ ให้เอาเน้นที่หัวก่อนนะครับพับที่หัวก่อนนะครับรอยเดิมเลยนะครับยังไม่ต้องกดนะครับให้งอๆไว้ก่อน อย่าลืมนะครับเอามือกดตรงนี้ไว้ด้วยนะครับช่วงนี้มันจะแข็งนิดนึง แล้วตรงนี้ครับเล็งที่มุมด้านนี้ก่อนเลยนะครับ อันนี้ยากนะครับ น้องๆคนไหนทำไม่ได้ก็ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยนะครับอันนี้พ่อดม บอกเลยว่าถ้ามือใหม่ๆเนี่ยลำนี้ก็พับยากครับ ปึ๊บ เอาละ ได้แล้วนะครับ เห็นไหมครับอันนี้ก็จะได้เส้นที่ขนานกันเหมือนกันนะครับสวยงามมากนะครับเห็นไหม ขีดให้ดูครับ เห็นไหม ขนานกับตัวเป๊ะๆเลยนะครับวิธีนี้ง่ายเหลือเกินนะครับ แล้วเราก็เตรียมทำอย่างนี้ครับหางเสือก่อนนะครับ พับกลับเป็นทรงนี้ก่อนนะครับ จากขอบนี้นะครับวัดเข้ามา3เซนติเมตรนี่คือเส้นนี้นะครับ ส่วนตัวเมื่อกี้ที่เราพับนะครับเอ้ยขอโทษครับตัวเราคือเส้นนี้ครับนี่อยู่ตรงนี้ แล้วเราจะตีเส้นนี้นะครับยาวๆนี้มา ประมาณนี้นะครับ เราพับครับ พับเสร็จปุ๊บนะครับเราก็ กดนะครับ สลับด้านด้วยก็จะง่ายขึ้นนะครับเพราะถ้าทำด้านเดียวเวลากางจะกางยาก เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับก็ทำหางเสือนะครับ ง่ายไหม ส่วนใหญ่หางเสือเนี่ยถ้าเราไม่พับกลับด้านมันจะไม่ค่อยออกนะครับมันจะกดยากนะครับอย่างวิธีนี้สลับไปสลับมาง่ายกว่าเยอะนะครับเราได้รูปทรงอย่างนี้แล้วนะครับเราเอาออกก่อนเรายังไม่ใช้ครับ เรามาพักนี่ครับพับปีกแนวตั้งนะครับเราก็ พับขึ้นมา1เซนนะครับอย่างพ่อโดมมีที่ตัดกระดาษนะครับมันก็มีช่องอยู่แล้วก็คือช่องนี้นะครับ1เซน เราก็พับขึ้นมา ถ้าคนไม่มีนะครับก็ใจเย็นๆนะครับ ก็จะช้าหน่อย ใช้ไม้บรรทัดเป็นตัววัดก็ได้นะครับเนี่ยประมาณนี้ แล้วก็วัดสมมุติพ่อโดมไม่มีนะ ก็จะวัด ต้องวัดแนวนี้นะครับไปวางทับตัวไม่ได้เดี๋ยวมันพัง นี่ครับ1เซน1เซน แล้วเราก็ พับ ตัวนี้ก็สำคัญนะครับถ้าตัวนี้เอียงเนี่ยเวลาปามันก็เอียงตามเลยครับเอาละ อันนี้เราพับครบทุกจุดแล้วนะครับสำหรับคนที่จะไปแข่งขันนะครับ เราพับตรงนี้ได้แล้วนะครับเราก็วางคว่ำไว้อย่างนี้นะครับแล้วนะครับเราหาอย่างนี้ครับนี่ เอาหนังสือนะครับที่มันมีสันหนาๆอย่างนี้นะครับวางทับไปเลยนะครับ ทับเข้าไปอย่างนี้ก่อน แล้วก็หาเอาอีกเล่มหนึ่งครับ เล่มนี้แล้วกัน นะครับ แล้วก็บีบมันเข้ามาครับ เห็นไหมครับบีบมันเข้ามา ชึบ แล้วเอาของทับไว้ครับเอาหนักๆทับไว้นะครับ อันนี้วางไว้อย่างนี้นะครับประมาณ10นาทีก่อนการแข่งขันนะครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกปัง สมมุติ10นาทีผ่านไปไวเหมือนโกหกนะครับ แม่ เราก็เอาของออกมาทั้งหมดนะครับ ซึ่งถ้าผ่านไปสัก10นาทีเนี่ยตัวสันตัวอะไรมันก็จะคมกว่านี้นะครับอันนี้เราไม่มี เขาเรียกว่าทำแมชชีนนะครับไปอนาคตไม่ได้ ก็จะได้ออกมาอย่างนี้ใช่ไหมครับเราจะค่อยๆมาทำสิ่งแรกก่อนนะครับก็คือการกางปีกนะครับตัวพยุงแนวตั้งนะครับโดยให้เราใช้ไม้ไอติม หรือไม้บรรทัดก็ได้นะครับ เราวางไว้นะครับเราใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ แล้วเราทำเปิดให้มันเป็น45องศาครับ ขอโทษครับ90องศา ประมาณนี้นะครับจืดค่อยๆปรับนะครับอย่ารีบ แล้วก็ทำอีกด้านหนึ่งครับ ที่ต้องทำอย่างนี้เนี่ยถ้าเกิดสมมติเราใช้นิ้วนะครับมันจะไม่ตรงครับมันจะเบี้ยวนะครับแต่ถ้าเราทำอย่างเงี้ยตรง 100% แน่นอน แล้วเราก็มาเช็คนะครับอันนี้เราพ่อดมวางไม่นานนะครับอย่างลักษณะของเครื่องบินลำนี้นะครับ เห็นไหมครับว่า ตอนนี้ปีกเนี่ยมันเป็นตัว V ก็คือมันเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เราพยายามทำให้มัน ขนานกับพื้นมากที่สุดนะครับถ้าเป็น V เนี่ยขอให้เป็น V เพียงเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวดูนิดนึงเนี่ยประมาณอย่างนี้นะครับ เนี่ยประมาณอย่างนี้นะ เห็นหรือเปล่า นะครับพอได้อย่างนี้เสร็จนะครับเราก็มาจับหางเสือครับ ที่เราพับขึ้นมา นะครับเสร็จแล้วนะครับก่อนที่เราจะปาเหมือนเดิมครับเราต้องเทสเครื่องบินก่อนนะครับเราก็จับนะครับบริเวณที่จับนี่เลยครับเห็นโซนนี้ไหมครับ ตั้งแต่หัวที่มันพับกลับมาครับให้เราจับตรงกลางนี้นะครับ แล้วเวลาเราปา test นะครับเราปาตรงๆปุ๊บนะครับถ้าเครื่องบินนะครับปาเสร็จแล้วก็หัวทิ่มเลยนะครับแปลว่าหัวหนักเกินไป เดี๋ยวเรามาแก้ไข จริงๆแล้วเวลาบินจะต้องเป็นอย่างนี้ครับ บินลงอย่างช้าๆหรือบินลงแล้วก็ช้อนขึ้นนิดนึงนะครับช้อนขึ้นเยอะๆก็ไม่ได้นะครับช้อนขึ้นนิดเดียวก็พอนะครับทีนี้ถ้ามันไม่เป็นไปตามที่เราคิดไว้นะครับเราต้องทำยังไงครับ เราก็มีอยู่2วิธีนะครับวิธีแรกก็คือเราใช้ หยิบอาวุธก่อน คลิปหนีบผ้าของเรานะครับ ดูนะครับ เราจับที่ท้ายปีกอย่างนี้นะครับท้ายลำนะครับจับแน่นๆนะครับ เราเอากิ๊บหนีบนะครับอย่างนี้นะครับแล้วเรางัดขึ้นครับ เห็นไหมครับตรงนี้มันจะขึ้นมาก็ประมาณสัก ห่างจากขอบนิดนึงนะครับอันนี้ก็เหมือนกันอย่าไปทำติดอย่างนี้นะครับห่างมานิดนึงก็พอ หนีบเข้าไปให้มันเท่ากันแล้วก็งัดขึ้นครับ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นอาวุธลับนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเช็คก่อน ให้ดูอย่างนี้ครับ จะประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าเนี่ยครับตรงเนี้ยมันก็จะ เพเยอขึ้นมานะครับโอเค ทีนี้ ก็ไปบินอีกรอบหนึ่งนะครับถ้าเราปาไปปุ๊บปรากฏว่าโอเคแล้ว มันค่อยๆเชิดขึ้นอย่างช้าๆนะครับ อย่างนี้ถือว่าใช้ได้นะครับและ ในการปาเครื่องบินนี้ถ้าทุกคนหรือน้องๆทุกคนจำได้นะครับเวลาเราปาเนี่ย สายแข่งนะครับ ถ้าสายแข่งเวลาปาเนี่ยลำนี้ไม่ได้ปาอย่างนี้นะครับตรงๆพ่อดมจะบอกให้ว่าปาไงปาเหมือนพี่หม่องเลยครับ สมมุติว่าไม้บรรทัดนะครับไม้บรรทัดเหล็กเราเนี่ยเป็นพื้นนะครับแล้วก็ตัวเรานะครับตัวเราก็คือเป็นที่รีดกระดาษอันนี้นะครับ แนวในการปานะครับถ้าเป็นเครื่องบินประเภท เขาเรียกว่าเครื่องบินประเภทปาไกลนะครับ ปกติก็จะปาประมาณ45องศาเนี่ยตัวเรายืนปาไปด้านนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นเครื่องบินประเภทร่อนนานนะครับเขาจะปาอย่างนี้ครับ เขาจะปาขึ้นไปเกือบ90องศาเลยนะครับ เหมือนอย่างในคลิปนะครับเวลาจับเนี่ยเขาจะจับอย่างนี้เลยนะครับ แล้วเขาปาขึ้นเลยนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่พี่ดมบอกตอนแรกก็คือว่าเวลาปาเนี่ยเฮ้ยทำไมเครื่องบินเขาบินวนนะครับถ้าเราไม่บินวนเนี่ยมันจะร่อนไกลเกินไปนะครับแล้วมันก็จะตกลงมาก่อนฉะนั้นแนะนำให้ทำบินวนนะครับ ทีนี้ถ้าคนที่ปามือขวานะครับนี้ฟังดีๆนะ คนที่ปามือขวาเนี่ยเครื่องบินมันจะโค้งไปทางนี้เล็กน้อยอยู่แล้วนะครับก็คือโค้งไปทางซ้ายเวลาที่ใช้มือขวาปานะครับ ฉะนั้นเวลาคนมือขวานะครับให้ปรับปีกปลายนี้นะครับงุ้มเข้ามาด้านในครับปีกปลายนี้งุ้มเข้ามาด้านในส่วนปีกปลายนี้ให้งุ้มออกไปด้านนอกครับ เล็กน้อยนะครับอย่าเยอะ เห็นไหม ฉะนั้น เครื่องบินลำนี้นะครับพอทำเสร็จปุ๊บนะครับ มันก็จะบินในลักษณะที่เลี้ยวอย่างนี้ครับตรงกับที่มือเราปาพอดีนะครับ เดี๋ยวไปลองปากันดูครับเพราะว่าพ่อโดมเชื่อว่าหลายๆคลิปเนี่ยเครื่องบินเหมือนกันนะครับแต่บอกเลยว่าวิธีการสอนเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับเทคนิคไม่เหมือนกัน ฉะนั้นลำนี้เนี่ยถ้าคนที่ดูจนจบนะครับบอกเลยว่า ปาไกลแน่นอน
ดูเสร็จแล้วอย่าลืมกด subscribe นะครับ ที่วงกลมสีฟ้าๆนะครับ ด้านขวาบนอันนั้นนะครับ ถูกต้องเลย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เทคนิคการปาเครื่องบินระดับโลกมือโปรแบบพ่อโดมซะเลยนะครับ คลิปนี้ไปก่อน บ๊ายบาย